สองตัวแล้วนะคะวี
เออหมากำลังขี้ดื้อได้ซ้ำ
มันเด็กหน่อย
ออสเอาเข้ามา
กำลังดื้อ
ไหม เออเด็กหน่อย
ที่นาของตา
ต้องต้อง
ปหนึ่งปสอง
ชาญนะคะแต่
ผูกเด้
ต้องแลนดิน
ต้องผูกใส่โซ่ใส่หยังผูกจูงเด้
นี่ค่ะ
มันแล่น
เจอแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้ว
บ่ทันได้เกี่ยวของง่าย
ไม่เคยเห็นไก่ว่าคนนี้คือยานไก่
ยัง
ย่านกันไหนมันสิแล่นแต่ไกล
ดื้อกระโดดดื้อ
อืม โอ้มันนางแนมเบิ่งเหร
มันอยาก หมูมัมใส่ไก่
โซ่มัน โซ่มันคล้องเดียว
จ้า
เจอแล้วนะคะเจอแล้วโอ้ของยาสินะ
จ้านะคะแม่เดย์กำลังมานะคะจ้านะคะ
ค่ะค่ะมาแล้วมา
โอ้แม่มันกำลังมา
แม่
แม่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 เดย์กำลังมานะคะ
แล้ว
นี่เขาก็อุ้ม
มานี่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 
ให้ขนุนมานะคะ
มานี่มานี่ มานี่เร็วๆมานี่เร็ว
มันอยากกัดไก่นะมันเห็นไหมเนี่ย
โอ้
อย่าดื้ออย่า
ๆกาแฟ
ยา
นะคะ
กาแฟกาแฟ
คนนี้คือยานเสียงดังแท้
มาแล้วมาแล้วนะคะ
ตอนที่
มาเร็ว
บอกโอเค ขนุนกับมะขามเรียบร้อย
ๆมาตาม เออมาขามไปเลยขนม
น้ำขนุนมะขามขนุน
ค่ะมาแล้วนะคะคุณ
ตัวดำนะพ่อเลย
หทัยทิพย์นะคะเจอแล้ว
ขนุน ตัวขาวนะมะขามนี่
ค่ะขนุนตัวดำนะคะ
ขนุนขนุนมานี่
ไม่ได้มานะคะ
มะขามตัวสีขาวนะคะ
บ้านเมย์ไม่มีรั้วกั้นค่ะหมาใหญ่เพิ่งจะเดินมาเอาไว้
จันเจ้าครับแม่ทีนจันเจ้าดีครับ
บ้านเมย์
หทัยทิพย์ มาถึงแล้วนะคะ
มีรั้วก่อนนะคะแม่นนะคะแม่นนะคะ
อืม
ค่ะมาถึงทั้งสองตัวแล้วนะคะ
เจอ มานะคะ เจอแล้วนะคะน้องเม
โซ่นี่ล่ะผูก
พอ
ย์นะคะเจอแล้วนะ
ไว้
นี่ค่ะ
คะมาไว้ที่นาเหมือนเดิมนะคะ
วางมันลงปุ๊บ
ล่ามโซ่ไว้ค่ะ
โอ้โหวิ่งหนีเลย
ใช่นะคะ
<laughs> วิ่งนั่นแหละ
เจอ
เออ
ตอนที่เราเรียกหาก็มันก็วิ่งหนีเข้า
แบบหิวโซเลยนะคะ
วิ่ง
ป่า
เจอแล้วนะค
แต่พอสาว
โอ้
ะ
ปานเอาขนมล่อมันก็วิ่งออกมา
ยโซ่คล้องเดียวนี่ได้
เอาผูกใกล้กันโพด
กินขนมเลยนะ
นี่บ้านนะครับผมสวน
นี่ค่ะเจอแล้วนะคะมาอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วนะคะสอง
ยายสมควรนะครับผม อันนี้นะน้องฝนนะฮะ
มานะคะ
ฝนยายสมควรนะฮะ
ค่ะ
เพิ่นนี่มีแต่อันนั้นเด้
ขนุนก็มามะขาม
คนนี้ก็ยาน
เพิ่นน่ะมีแต่อยากหยอก
ก็มานะคะ เราไปเห็นอยู่ที่นะคะป่ายางนะ
ไปเจอที่
ค่ะจันเจ้านะคะ
ป่าย่างนะคะที่เคียงนะคะเพื่อนก็ลงสระน้ำมาใหม่ๆค่ะสภาพมอมแมม
ครับแม่ทีนดีครับ หาไทยทิพย์ค่ะสวัสดีเช่นกันนะคะ
ก็เลยว่าใช่หรือเปล่าเนาะไว้เลย
มาครบ
ไลฟ์สด
เห่า
แล้ว
ด้วยใช่ไหม
หอนนะคะ
นะคะไลฟ์สดด้วย
อ๋อ
เห่าวิ่งกระเจิงวิ่งหนีนะคะ
ตัวนี้มันคือกี่ยานก็ตัวนะ
วิ่งหนี
ค่ะมาถึงแล้วนะคะตอนนี้มาเห็น
ถ้าเกิดไม่มีขนมเนี่ยคงจะวิ่งหนีไปตลบ
ตัวนั้นตัวนั้นมัน
ชาน
เห็นแล้ว
มี
ไกลเลยนะคะ
นะคะเห็นแก่
ชาน
ตัวนั้นมันมันไม่ได้ชอบมันไม่ได้ยานอะไรนะ
สายตาแล้วนะคะ มาเจอกันแล้วนะคะพอไปเห็นทีแรกนะคะเห่า
มันบ่แล้วมันบ่ได้ย้านมีแต่อยากก็ตะคุบไก่
ให้
เห่าแล้วก็วิ่งเข้าป่านะคะ
ขนุนมาหานะคะวิ่งมากินขนมก่อนนะคะ
ค่ะสาวปานก็เอาขนมให้ก็เลย
ตัวนั้นไม่ได้ยานนะตัวนี้มันยาน
วิ่งมาหาสาวปานนะคะ เพราะสาวปานเคยเรียก
ตัวนี้มันขี้คร้าน
น้องแม่
นะคะบอกว่าขนุนมะขามก็เลยมา
นะคะจ้า
แต่เก่ามันก็ขี้คร้านนะ
ครบแล้วนะคะมาครบแล้วอยู่ที่เถียงค่ะล่ามโซ่ไว้นะคะ ขนุนนะคะ
มีบาเลยเนาะเท่า
มีเยอะเลยนะคะนี่ค่ะ
เอาไปแล้วแม่งอกเพนเลยน้ำพัดคือไปหันหลังเฮามือ
มันจึง มันจึงเบิ่งไกลเหมือนง้อก็เหลือ
เออ
อืม
โดดสกาย
จัดการไก่
อยู่เป็น
สิ
เลย
เพื่อนด้วยกัน
นึกว่างอนอะไรนั่งหันหลังให้เพื่อนโอนใครขนุน
โพดโพดแน่บ่ไก่เด้อ
จอบดูไก่นะคะเพื่อนก็จอบดูไก่
ตัวไหนน่าอร่อย
<laughs> อื
ห้ามกัดไก่เด้อบัดนี้นะ
ม ค่ะ
อันนี้เป็นม้าม้าม้าโง่โง่นี่บางหนาเนาะ
มาอยู่ด้วยกันแต่ก็ไม่กัดนะคะเป็ดก็อยู่ด้วยกัน ค่ะ
หมาโง่หมาหู
มันหายไปจากโมงยาย
อืม
อ่าน
มันหายไปตอนกี่โมง
จักแล้วพอเฮา
โอ้ยคำมาเพิ่นเอามาเนาะคำคำ
เพิ่นเอามาไม่ได้หูมือน้ำเพิ่น
คำเนี่ยเพิ่นก็มาปลูกไว้แล้วก็
เออ
เพิ่นก็เมื่อเลยเพิ่นก็สิว่ามันอยู่นำหมู่ตัวมันก็บ่แม่นน่ะเนาะมันอยู่นี่ล่ะมันก็เมื่อไปอยู่
อืม ค่ะฟังยายสมควร
น้องเมย์บอ
คนละหม้อง
นะ
กว่ากำลังขับรถอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปกอดให้หายคิดถึงนะคะ
โอ้ <chuckles>
เหม็นเหม็นนะคะเมเดนะคะไปลงน้ำโคลนนะคะเหม็นมากเลยนะคะ
เหม็นเหม็นนะคะลงน้ำไม่รู้ว่ามันร้อนมันก็เลย ไปหากิน เพราะว่ามันหิวมากเลยนะคะ
จะกำลังจะขึ้นนะคะจะนะคะ
เดี๋ยวเมเดย์จะมากอดให้หายคิดถึง
คุณหอมนะ
โอ้ยตัวเหม็นมากเลยนะคะเม
ลามไว้ก็ดีค่ะนะคะน้องเม
มานี่มานี่มานี่
เดย์
ย์เอากลับไปเลี้ยงคิดถึงใช่ค่ะ
มานี่เร็วๆมานี่มานี่มานี่
น้องเมย์ก็คิดถึงนะคะรักเขารักของเขานะคะ
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว
น่ารักด้วยนะคะ
เยอะมาก อ้าวอ้าว
อ้าว
อ้าว อ้าว
เอา
ทักทายกันอีกแล้ว
อย่าไปแกล้งเขาดูนะคะ
กาแฟกาแฟ
ค่ะ
คุณคนกลัวแล้วนะคะ
มึงแม่อันนี้จักทองอีหยังปุ่งก็ดอก
ใจหายหมดนึกว่าหายไปเมื่อกี้เห็นไลฟ์สด
กินหลายเลย
กูดอก
ค่ะ สาวปาน ดีใจนะคะ ถ้าไม่
ท้อง
เอ้
เจอ
ปุ่งบัดสันๆ
ยคอยมานะคะ
สงสารน้องหมาจ้า
ตอนนั้นมีได้ยาเนี่ยมันไปหามเซ่เลยนะ
เอาไว้ค่ะ
อืม
นาตาชานเหรอเอามา บ้านลุงนะคะ ทำกรงให้น้อง
เรียบร้อย
สงสารไม่เคยอยู่แบบนี้ ค่ะยุ่งยุ่งอยู่นะคะยุ่งอยู่นะ
มาแม่ขนุนไปอยู่อะไรตรงโน้นนะ
เดี๋ยวก็จะเอาไปทำกรงดีๆ มันกัดอะไรกัดสายไฟ
ไปนั่งอะไรอยู่ตรงนั้น
หมาพวมดื้อซ้ำนี่
ดื้อจริงๆนะ
ค่ะ
หมาพวมมัน
แขวก็กำลัง
เดี๋ยวก็จะ
อยากกัด
ปน
ทำกรงดีๆนะคะ เดี๋ยวก็จะ
กำลังหา
กำลังหั่น
เอาไป
แนวกัด
แขว
ไว้เหมือนเดิมนะคะ
นางกำลังหิวโซ
ค่ะเมเดย์กำลังตามมาดูนะคะ
กินอิ่มหมดแล้ว
ให้หายคิดถึงนะคะ
ว่าคันมีเอาขนมร้อนแลนหนี
โอ้ย ไปเห็นที่แรกก็ยังแหลนเขาป้า
แลนหาป่าคุณดู
สาวปานยังว่า
เออ
อืม
ก็เอามาอันนั้นพี่ออสเอามาก็ปงปั๊บก็แล่นโลด
แมนแมนแมนว่าตัวสีขาวๆนั่น แม่นแม่นเพิ่นว่า เอ้า น้อยเห็นตัวสีดำๆอีก
โอ้แล้วแม่นเลยเลยสีดำ
บ้านนี้เฮ็ดจั่งใดจั่งใจเป็นขนมบ่
ที่เดียวแล้วบอกบัดนี้ เอาขนมมาซะแล้ว
อืม
ก็พอเดี๋ยวแลนหนีก็เท้าสีดำพุทธมานะ
เออ
สีดำแลนมานะ
เพิ่นหิว
คุณกันที่กาดีครับค่ะ
พ้นหิวแล้วก็ปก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 ฮะแล้วบัดนี้
เพิ่นบ่เคยหิว
มองเธออุ้มน่ะ
ค่ะ หิวเพราะว่าเคยกินอาหารนะคะ
เพิ่นบ่เคยหิวเนาะ
ก็เลยหิวแล้วก็
สงสัยเพิ่นไม่ได้กินนะคะเพิ่นกินได้กินนะ
สาวปานฉีกขนมให้ก็วิ่งมากินเลยนะคะ ทั้งสองตัว
เดี๋ยว
กินหมดทั้งสี่ห่อ
มากับช้างเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวน้องเมย์ก็มานะคะ
เบิ่งอัน
จ้านี่นะคะ
บักหมีภูนี่มันอันนั้นแท้
อืม
อ้วนอุ้ยลุยอยู่
ค่ะ มาถึงเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้
มาขนุนมามานี่
ล่ามโซ่ไว้ก่อนนะคะเพราะว่า
เร็วเร็ว ขนุนขนุนมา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 
กลัวจะไปอีก
เร็ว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 มานี่
ไปอีกแล้วก็จะหิวอีกนะคะ
มานี่เร็ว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 มามามานุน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 
เพราะกว้างมากเลยนะคะที่กว้างมากเลย ไม่รู้ว่าจะไปตามหาที่ไหน
ขนุนขนุนขนุน มาพี่มา
ไปหาที่วัดแล้วก็ไม่เจอเนาะ
ไปที่วัดภูหลวงก็ถามก็ไม่เจอ ไปถาม
ถามยายลำไพก็ไม่เจอ
ยายลำไพก็บอกว่าไม่เห็น
มันอ่านละไปแล้วถ้าคุณยังมาหลายไม่ได้เลย
แต่ว่าอัน
มานี่มาเร็วเร็ว
อันตาหัวว่ามันฮอดวัดพุ่นเพิ่นว่า
มานี่มาเร็ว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 มาพี่มามาพี่มาเร็วเร็ว
ฮอดวัดพุ่นก็จะมาสิมาอยู่พี่เนาะ
มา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 
คอยรู้น้องมีย่าหนิงฮ่าฮ่าน่ารักนะคะ
อ๋อ มาพี่
มาแล้วมาแล
กาแฟยกเปล่า
นี่ค่ะ
้วนะ
เยอะเขายังไม่ได้ลืมเข้า
เรื่องยิ้มนะคะ อย่าไปเอเสื้อของมันยานนะคะนะ อย่าไปทำข
กาแฟกาแฟ
คุณนายไทยท
นุนเด้อิกาแฟเอาไหม
พย์
กาแฟ
บอกลุงว่าเอาเป็น <laughs> ตาข่ายนะคะ
อย่าไปทำนะคะ
ขัง
กาแฟเพิ่นก็อยู่
นี่อากาศตรงนี้ก็เย็นสบายกาแฟ
เย็บนะคะ
กาแฟกาแฟเอามา
ถึงใส่กับล้อ ไว้เลยเวลาจอดนะคะ
มันมีแมน
ขอให้เขาไปได
บักหมี่แล้วเขายังยอดตัวที่ตัวแดง้
แม่เมย์บอกว่าจะมากอดให้หายคิดถึงวันทานนะคะ
ขอให้เข้าไปได้นะคะอ๋อ ถ้าเดี๋ยวเมเดย์ก็จะมา
กอดโลดเม้นคอมเมนต์ กับไปลงขี้โคลนนี่
<laughs>
อันมาตัวดำนั้นแพงมาน้อยแต่ว่ามันยอดอ่ะโอ้มันเอาเต็มที่มันยอด
มัน นะคะ มาเข้ามา
ยอดมันแหว
ขนุนมานอนนี่มานอนใกล้ๆกันนี่ อืม
มัดไว้เลย
ใหญ่เร็ว
มัดไว้เลยทั้งสองตัวเลย
มันยังไม่เคยมันยังไม่ชิน
มันยังไม่ชินหรอกว่า
อ่ะมานั่ง
ถ้ามีรั้วคงจะดีนะ
ที่ยายก่อน นี่ค่ะ ตัวนี้ก็ ตัวสี ค่ะ ไม่ได้มัดทุกตัวนะเพราะว่าไม่
อยู่จะมือสองมือก็ชินแล้วนะสูพอมีจะมือคนเหื่อนไป
อืม
ไม่ดื้อค่ะ
แล้วเนาะ
นั่นบอกมานี่
ฮะ
ตัวสีขาวไม่ดื้อ
นอนลง
อยู่จะมือสองมือพอมีจะมือคนเหื่อนไปแล้ววะ
มานอนลงนอนลง มานั่งลงเออนี่นะคะ
ค่ะ อยู่ด้วยกันนะคะ ตอนนี้สิบท่านนะคะ
นั่งลง กินเยอะๆนี่ค่ะ
คุณหทัยทิพย์นะคะโพธิ์ทองนะคะ
กินเยอะๆเนี่ยก็มีอาหารเม็ดมีอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวกินปลาเรียบร้อยเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะเอาไว้ที่นาตาชาญ
แห้งยัง เออแห้งแล้วนี่นา แห้งแล้วนี่นา
ค่ะเอาไว้ที่นาตาชาญอยู่นะคะตอนนี้
ทุกคนพาเดี๋ยวแรงแต่ที่เดี๋ยวนี้ลงหน้าตายไปละบางตรง
แล้วลงสระน้ำเลย
เพราะว่ามาก็เจอนะคะ นาแต่ขับรถไปพอดีก็เลยตาชาญก็เลยบอกว่าเอามาไว้ที่นี่ก่อนเพราะว่า
สระน้ำพูด สระน้ำข้างๆนะ
ลุงกำลังยุ่งๆนะคะ ก็เลย มันกำลัง
สระน้ำมันแบบ
มันเขี้ยวนะคะกัดสายฟงสายไฟนะคะ
สระปลาเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็เลยเอามาไว้ที่นาก่อน
ไม่ทันได้พอเหิงแล้วคนเมื่อคืนอาม่าคนอาม่าไม่ได้คนอยู่นะมัน
อืม คนก็เลยแล่นเล่ร่อนบนฟ้าหลังคาอยู่น้ำอยู่น้ำเดียวสองตัวนะ
เคยอยู่ด้วยกันมันก็ต้องไปด้วยกัน
อืมเธออยู่ด้วยกันเขาก็เลยฮักแพงกันนะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ค่ะ
อ่ะนอนลง นอนนอนนอนเหนื่อยมาทั้งวัน
ก็จบเรื่องเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงเรียบร้อยแล้ว
นอน